มีคนบอกเอาไว้ครับว่า น้ำตามันบ่งบอกถึงความรู้สึกของเราได้ครับผม แต่ว่าน้ำตามันไม่ได้บ่งบอกว่าเรากำลังอ่อนแออยู่ครับผม เราสามารถร้องไห้เสียใจมีน้ำตาได้ครับผม และเราก็สามารถเข้มแข็งได้เหมือนกันครับผม เป็นกำลังใจให้ใครก็ตามครับผม ที่กำลังมีน้ำตาอยู่ครับผม ร้องไห้ได้ แต่คุณก็เข้มแข็งได้เหมือนกันครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ มีคนบอกเอาไว้ครับว่า น้ำตามันบ่งบอกถึงความรู้สึกของเราได้ครับผม แต่ว่าน้ำตามันไม่ได้บ่งบอกว่าเรากำลังอ่อนแออยู่ครับผม เราสามารถร้องไห้เสียใจมีน้ำตาได้ครับผม และเราก็สามารถเข้มแข็งได้เหมือนกันครับผม เป็นกำลังใจให้ใครก็ตามครับผม ที่กำลังมีน้ำตาอยู่ครับผม ร้องไห้ได้ แต่คุณก็เข้มแข็งได้เหมือนกันครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ